สวัสดีครับผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดินครับ วันนี้พามาชมที่ดินโครงการนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ เป็นที่ดินนะครับ หน้ากว้างประมาณ 20 นะครับ คูณ 20 นะครับ 100 ตารางวา อยู่ที่ตำบลเขาแหลมนะครับ อำเภอชัยบาดาลจังหวัด ลพบุรีนะครับ บรรยากาศก็วิวภูเขาครับ นี่นะฮะ ที่ดินตรงนี้มีอยู่100 กว่าแปลงนะครับ ครับ อันนี้คือสภาพถนนเข้ามาแปลงนะครับ ก็ มีหญ้าขึ้นนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับ ห่างจากถนน4เลนเข้ามา 120 เมตรนะครับ ถึงแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับที่ดินนะครับ หมุดหาไม่เจอนะครับ หมุดหาไม่เจอที่ดินตรงนี้ต้องออกรังวัดหานะครับ แปลงนี้นะครับ ในผังหน้ากว้าง 20 คูณ 20 นะครับ สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ พื้นที่ 100 ตารางวานะครับ เสนอขายอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ นะฮะที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากถนนหมายเลข 205 นะครับ เข้ามาถึงแปลงที่ดินนี่ห่างอยู่ประมาณ 120 เมตรนะครับ นะฮะห่างจากแยกม่วงค่อมนะครับ ก็คือ มาประมาณสัก 3 กิโลนะครับ มาถึงแปลงที่ดินนะครับ สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคา 150,000 บาทนะครับ ผ่อนได้ไหมเดี๋ยวติดต่อเข้ามาก็ได้ครับ สอบถามได้นะครับ ผ่อนเดือนหนึ่งอาจจะตกประมาณเดือนละ 3,000 กว่าบาทนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับ หมุดหาไม่เจอนะฮะที่ถมแล้วนะครับ ถนนตอนนี้มีหญ้าขึ้นนะครับ บริเวณนี้เป็นที่จัดสรรทั้งหมดนะครับ ถมทั้งหมดทุกแปลงเลยนะครับ ถมสูงเสมอถนนนะครับ สูงกว่าถนน4เลนนิดหน่อยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ถมสูงกันนิดหน่อยนะครับ วิวก็เป็นวิวเขานะครับ มองเห็นภูเขานะครับ อยู่ใกล้ถนนสี่เลนมากก็ไม่ดีครับ เสียงดังนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นวิวภูเขาเห็นได้ชัดเจนนะครับ ด้าน หลังนี้จะเป็นภูเขานะครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ 0909092760 นะครับโอภาสนะครับ 0909092760 โอภาสนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ